ตั้งโอน้อย ตุบตับ ตังทำอะไรตรงนั้น แอบอยู่ตรงนี้อีกแล้ว ตังถ้าถ้ายายนั่งตรงนี้ ตังก็จะนั่งอยู่ตรงนี้แหละค่ะ ฮะ ตาอยู่ในนู้น เพิ่งเปิดประตูนะคะทุกคน <laughs> นั่นคืออะไร นั่นคืออะไร เด็กคนนั้น เด็กคนนั้นโอ้โห โอ้โห โอ้โห เด็กคนนั้น เด็กชายต้มเตี้ยมผู้ไม่ยอมโต วันนี้ไม่เดินหนีน้องเหรอเตี้ยม ฮะ ฮะ ลูกชิ้นมาด้วยเนี่ย ปกติถ้าลูกชิ้นมาด้วยจะเดินหนีนะคะ นี่ไม่ไม่เดินหนีนั่งอยู่เฉยๆ นี่นี่นี่มานั่งถึงตรงนี้เลยคนนี้ ตังตังผู้รักน้องมาก เออเออ ชิ้นก็นั่งดุกดิกอยู่ตรงนี้แหละหืม หนูน่ะหืม ดูพี่เตี้ยมเนี่ยนั่งดูหนูอยู่นั่นน่ะ ฮะ แล้วหนูนั่งทำอะไร ฮะ ดูพี่ตาเนี่ยพี่ตาหน้าโหดอะนะ พี่ตาหน้าโหดอะนะ แต่ขา น้องแต่ตาแต่ แต่ขา แต่ขาไม่หันเลย <laughs> ตังโออยู่นี่ค่ะ ตังโอไม่เช็ดตาเลย ตุ๊กตาแอบอยู่ตรงนั้น คุณยายจะมีเวลาดูแลเด็กๆช่วงค่ำมาค่ะทุกคน หลังจากเตตัส นอนแล้วนะคะ จะมาเช็ดตาเช็ด ปาก ดูขนหวีขนตัดเล็บนะคะ ก็จะมีเวลาช่วงค่ำนะคะ ฮะเจ้าคนนี้มันยังไงฮะ มันยังไง ไหนมันยังไงล่ะน้องอะฮะ ฮะ ฮะไอ้น้องยังไง ฮะ น้องยังไงอะ น้องนั่งดุกดิกดุกดิกนั่นนะฮะเจ้าหมูน้อย ฮะ ยิ้มหวานกันเลยยิ้มหวานเลย ยิ้มหวานกันเนี่ยยิ้มหวานจี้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 ยิ้มหวานเร็วยิ้มหวานให้ตัวเองก่อนจี้ จี้ จี้ เจ้าลูกหมูน้อย เจ้าลูกหมูน้อยยิ้มหวานก่อนเร็วยิ้มหวานกันแล้วครับ แก้มแดงนะคะเป็นผื่น เดี๋ยวเป็นเป็นหายหายหายเป็นเป็นหายหาย เตรียม เตรียม อื้อหือหยิ่งเหลือเกิน เจ้าเจ้าตุ่มเตี้ยมน้อย หืม มานี่มา มาเร็วมาหาน้องเร็ว น้องอย่าเพิ่งดิ้นน้องอย่าเพิ่งดิ้นเยอะ ไปแล้วตุ๊บตับไปแล้ว อย่าตีกันนะอย่าตีกัน <laughs> อย่าตีกันนะลูกหืม เดี๋ยวเราเจ้าเสือน้อย ตุ้มตามไปไหนนะ ตามยังไม่ออกมาเลยนะ ตัง ตัง ตังครับ น้องอย่าตีแม่ชี น้องอย่าตีแม่ชีใจเย็นๆ